เกือบจะมาไม่ได้ครับมีแตะหนาม ตั้งกล้องได้มุมนี้ครับมันก็ชั้นชิดหน่อยนึง หนามทั้งนั้นเลยพี่น้อง เกือบจะเอาไม่ได้ โอ้ย ลำบากเดี๋ยวต้องรีบปาดก่อนครับหนามปักปวดขา เกือบจะมาไม่ถึง นิ้วหนามลำบากหนามทั้งนั้นเลยครับ สักครู่ขอถุงก่อน ปวดขา โอ้โคตรปวดขาเลยทีนี้ โอ้ปวดขาสุดๆเลยพี่น้อง